ครับ สวัสดีครับ มาพบกันครับ สวนเฮ็ดบายช่างตั๋งครับ วันนี้มารีวิวของขลังครับ ของขลังสั่งแบบพิเศษ แบบใหญ่ครับตัวนี้ แบบใหญ่เลยอย่างดี ฝากับสังกะสีอย่างดี อันนี้ก็แนวแอ้มพลาสติกแบบเอครับ ใหญ่นะครับอันนี้ มานี่ก็ นี่อันนี้น้อยครับ อันนี้มินิลงมาน้อยหนึ่ง ไม้ไผ่เฮานี่ตัดต้นมันลำมันซี้ออกมาทางตะเวนออกครับ แบบดีครับ สองอันเทียบใส่กัน คนละขนาดครับ มีทั้งแบบใหญ่และแบบน้อย อันนี้ทดลองครับ สิมานบ่ มาลองกระสังใหม่ครับ
ไอ้ใช่จะกินข้าวมาหรือบ่นี่ บ่ ว่าจะเอากินมาแล้วตัวเอาหมอ
โอ้ย อันนี้อันน้อยครับ มินิคอมโป อันนี้ผมสั่งพิเศษของผมเอง เพื่อมันถืกตัวใหญ่คือเพิ่น ไม้ไผ่สองป่องนะครับตัวนี้ สองป่องยาวๆเลย ไม้ไผ่ก็แบบดีครับ ฝาอัดนี่ พลาสติกกันชนรถ แบบแน่น แข็งแรงขนาดครับ เสียแต่อ้ายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดขายนี่ล่ะ ครับ ชอบก็ถูกกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ